อันดับแรกนะคะในการเชื่อมต่อกล้องนะคะ เข้าที่ตั้งค่า Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือเรานะคะ เลือก Wi-Fi ให้เป็น 2.4G หรือ 2G นะคะ อย่าใช้ 5G เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราเตอร์ที่บ้านเรามันจะมี 2.4 2G แล้วก็ 5G ให้เลือก 2.4 กับ 2G นะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าเลือก Wi-Fi 2G แล้วนะคะ ออกมาที่หน้าแอปนะคะ ดาวน์โหลดคำว่าแอป UC YOOSEE นะคะ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ กดเปิดเข้าไปนะคะ อันนี้อนุญาตนะคะ ถ้าถึงหน้านี้อนุญาตทุกอย่างนะคะ ในการใช้แอปนะคะ ต้องกดอนุญาตกับเห็นด้วยทุกอย่างนะคะ อย่ากดไม่อนุญาตนะคะเลื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ทดลองใช้งานเดี๋ยวนี้นะคะหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ให้กดล็อกอินผ่าน LINE กับผ่านเฟซนะคะ เลือกอันไหนก็ได้อันนี้เลือกผ่านเฟซนะคะกดดำเนินการต่อค่ะ อันนี้ก็คือเปิดนะคะ กดเปิดนะคะ อันนี้นะคะ กดดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็กดถ้าถึงหน้านี้ก็คือกดเปิดนะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะ มีอันบนกับอันล่างนะคะ เราเลือกอันที่2นะคะฉันเป็นผู้ใช้งานใหม่ทำการล็อกอินโดยตรงค่ะ เลือกอันที่2นะคะ มาถึงหน้านี้นะคะ กดบวกได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกเครือข่ายที่รวดเร็วนะคะ อันนี้ถาม Wi-Fi เรานะคะ ที่เป็น 2G ที่เรา 2.4G หรือ 2G ที่เมื่อกี้นะคะ ที่เรากรอกตรงหน้าตั้งค่าใส่รหัสผ่านเข้าไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะคะ กล้องได้ยินเสียงตูดไหมนะคะถ้าได้ยินเสียงตูดกดได้ยินเสียงตูดนะคะ ถ้ามาถึงหน้าขั้นตอนนี้กดคำว่าเชื่อมต่อ AP Hotspot นะคะ เข้าเด้งไปหน้า Wi-Fi ของเราตั้งค่ามือถือนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่ามือถือนะคะ จะเจอคำว่า GW นะคะ กดคำว่า GW เชื่อมต่อเข้าไปเลยค่ะ เชื่อมต่อ GW เสร็จแล้วนะคะ เข้ามาหน้าแอป UC นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะคะ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ รอกล้องสักครู่นะคะ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
อันนี้เลือกบ้านนะคะ สมมุติเนาะ กดนะคะ กดเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้งานได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ